บอก ครับถ้าเขาจะกินเขาเดินไปหาน้ำเนี่ย
ไม่มีเลยสักเม็ดหนึ่ง
เราจะรู้ว่าเขาอยากกินน้ำเมื่อวานผมเอาไปขึ้นแล้วเขาไม่กินน้ำนะครับเขาไม่กินน้ำเพราะเขากินหมูไปเยอะ
วิ่งมาวิ่งมาพอถึงที่ฝนตกหนักแล้วน้ำมันเจิ่งถล่มเลยนะมันตก ไฟแดง
นะครับเขาอยากกินเดี๋ยวเขาไปกินเขาเองนะครับไม่ต้องถึงขนาดต้องโอ้ต้อง
เขาคงไม่อยากให้เราเปียก
พอเขาดังแล้วเราต้องอวยเขาต้องเอาน้ำให้เขากินต้องกินยาต้องกินน้ำเขากินไปกับไก่ครับเขาไม่ได้กินยาเฉยๆนะ
ที่บอกนั่นแหละที่เขาชอบ
เมื่อวานนะครับผมผมจะไม่ไลฟ์แอปฟ้าละใครจะดูก็ดูช่องนี้นะครับ เพราะแอปฟ้าจะไม่ได้เห็นแล้วถ้าใครต่อว่าผมผมไม่ไม่ไลฟ์เลยนะครับ
เย็นดี ไม่ฮีทนะ
ผมถือว่าบางครั้งเนี่ย สุนัขนะครับเขาก็มีวิถีของเขา นะครับอย่าเลี้ยงจนเป็นคุณหนูไม่เอานะครับไม่เอาผมไม่เอาหมาคุณหนู ต้องให้กินนู่นต้องให้นี่ครับผมเช็คขี้เช็คเยี่ยวก็โอเคแล้วผมไม่บ่นหรอกนะฮะแต่คือเมื่อวานผมถูกด่าเยอะมาก หาว่าเอ้ยไอ้คนจูงมึงไม่รู้เรื่องทำไมไม่เอาน้ำให้หมากินถ้าเขากินเดี๋ยวเขามีอาการเขาเองผมจะรู้ว่าเขาจะกินน้ำ เรียบร้อยเลยครับเมื่อเช้าต้นต้นประการไลฟ์ไปแล้วครับทานข้าวเรียบร้อยนะครับสำหรับเป็นนายทานข้าวเรียบร้อย กินข้าวหมูคลุกกับข้าวให้กินเช้ากินเรียบร้อย ผมไม่ทิ้งไม่ทิ้งนะครับผมไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งแต่แอปฟ้าผมจะไม่ไลฟ์นะครับไม่ว่าที่ไหนเนี่ยการช่องนี้เหมือนกันถ้าว่าผมผมก็จะไม่ไลฟ์ดู นะครับผมผมเลี้ยงผมเลี้ยงหมาไม่เป็นผมเลี้ยงแบบนี้นะครับผมเลี้ยงตามสไตล์ผมเขาก็อยู่เขาก็มาจากหมาจรนะครับอย่ามาอวยไม่เอาไม่ต้องอวยเขามากมายนะครับเอาแค่ว่ารักเขาเมตตาเขาแล้วก็ดูสิ่งที่เขาพฤติกรรมผมยอมรับว่าโอเคเราเกาะกระแสเขาโอเคให้คนดูเขาทุกคนอยากเห็นนะผมก็ไม่ได้อยากจะไลฟ์เขามากมายไม่ได้มานั่งคือคนอยากเห็นผมก็ไลฟ์ให้แต่ อย่างที่บอกนะครับเขามาเขามาจากหมาจรนะครับจะมาปรับให้เขาเป็นหมาคุณหนูไม่ได้ไม่เอานะครับผมบอกเลยว่ารักเราไม่ทรมานเขาก็พอนะไม่ทรมานเขาก็พอนะครับเขามีความสุขเนี่ยพอละ นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเปลี่ยนนายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรียกป๊อปมองเลย
Happy birthday to you
นะครับนี่เขามาจากหมาลำตะคองเขามาจากหมาจรนะครับอย่าให้เขาเป็นหมาคุณหนูกินน้ำต้องกินต้องเขาอยากกินเดี๋ยวเขามีอาการเองเขาอยากจะขี้จะเยี่ยวเราทำไมคนเวลาขี้เยี่ยวมันไม่ได้ สบายๆนะครับเชื่อผมนะครับอย่าอย่าไปซีเรียสกันมากมายกับกับสิ่งที่เอ่อตอนเนี้ยเขาอัพตัวเองขึ้นมาเขามาวิ่งอยู่ในโครงการทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออ ทุกคนเอ็นดูแต่เราอย่าอวยอย่าทำให้เขาเสีย นะครับเขากินต้องวิ่งไปหาให้เขา นะครับสัญชาตญาณคนเราจะกินอะไรก็ต้องหากินไม่เอานะครับไม่เอาหมาคุณหนูไม่เอาหมาคุณหนูผมบอกเลยว่าไม่เอา นะครับรักเขาสิ่งที่เขาเป็นนะครับถ้าคุณต้องการเขาอวยเขาจริงคุณผ่านลำตะคองมาทำไมเขายังอยู่ตรงนั้นทำไมไม่มีพาใครพาเขาไป ทำไมเขายังอยู่ตรงนั้นนะครับพอเขาดังคุณจะมารักเมตตามาห่วงมาแตะใครแตะไม่ได้คุณต้องให้เขากินตลอดนู่นติดคอเขาไม่ได้ติดคอเลยถ้าหมาติดคอผมรู้นะครับผมก็พอดูออก นะครับแต่ว่าวานด่าผมเยอะมากนะครับผมเลยบอกปิดไลฟ์เลยผมไม่อยากตอบโต้ตอบโต้เพราะว่า เล่นกับ คนรักหมาเนี่ยไม่อยากเล่นเลยไม่อยากพูดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่สนใจหรอกเขารักแต่หมาเขาไม่สนใจความเป็นมนุษย์ของคนนะครับ
เพราะมันตอนนี้มันน่าจะเริ่มแห้งแล้ว
นะ นะครับผมผมผู้ช่องนี้ผมเอาแบบนี้นะผมเอาแบบนี้นะผมจะเปิดแต่ช่องนี้นะครับว่า เขาเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นรักเขาแบบไหนรักเขาแบบนั้นนะครับเรามาโดยหมาจรเขามีบุญที่เขาวิ่งตามบินบรรลือฤทธิ์นะครับเราจะไม่อวยทุกวันนี้เขานอนบนรถนะเขานอนห้องนี่เขานอนในห้อง เขานอนในห้องกับพี่บินนะครับเช้ามามีคนหาข้าวให้กินเขาไม่ต้องไปหาโอเคที่สุดแล้วไม่ต้องมาบอกว่าเออกินน้ำต้องกินกินยาต้องกินข้าวกินน้ำด้วยนี่เขาหิวเดี๋ยวเขาบอกเขามีอาการผมเองนะครับผมบอกแล้วผมเลี้ยงหมาไม่เป็น นะผมเพิ่งมาดูเขาเนี่ยตัวแรกในชีวิตที่ผมเลี้ยงหมานะ ด่าผมไอ้ไอ้คนจุงมันไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นป๋าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเร็วเร็วเร็วพ่อมาแล้ว
พอมันเจ็บแล้วมันเจ็บเลยนะหนู
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วดูก่อนดูพ่อมาแล้ว ดูดิพ่อมาแล้ว
พอเจ็บแล้วมัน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 ตาย
นี่ครับพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
เปลี่ยนนาย
พ่อมาแล้ว
เปลี่ยนนาย
ตื่นเช้านะหกโมงกว่าเปิดมาพอดีก็
เปลี่ยนนาย
เชื่อผมนะครับนะเราจะได้ดูด้วยกันไม่เอา นอนในห้องครับนอนในห้องนอนนอนนอนใต้โต๊ะเป่าปูผ้านอนใต้โต๊ะมุดเข้าไปนอนแล้ว
ออกมาเมื่อเช้าแต่งตัวมาพี่ต๊อบเปิดมาพอดีเลย
ครับผมครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ขอบคุณ ได้ได้จัดการเองนี่เดี๋ยวไปนายให้ลูกพี่ก่อน อะไรนะ ได้ได้เดี๋ยวเป็นนาย มาแล้วครับ
ไปไหนมา ไปไหนมาดูหมา
นี่
มา
ครับ ไปเอาที่นอนกับเราเลยไหมนี่ ที่นอนกันที่นอนที่นอนที่นอน ไอ้หนู นี่มานี่อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน นี่ไงกินน้ำกินน้ำนิดนึงกินน้ำนิดนึง เนี่ยเนี่ยถ้าเดินเป็นอย่างเงี้ยเขากินน้ำเลยนะครับเขาเจอน้ำเขากินน้ำเลยผมถึงบอกว่าอย่าไปหมายใจว่าเอ้ย เขากินข้าวเขาต้องกินกินไอ้กินกินไอ้นี่เกรงใจกินยาแล้วต้องกินน้ำบางครั้งมันก็ไม่ใช่นะเขาอยากกินเขาเดินไปกินเขาเองเราไม่บังคับ นะครับบางคนบอกอุ้ยเอาน้ำเขากินเทใส่ปากมันใช่เหรอเอาใส่ถุงมันใช่เหรอนะมันไม่ได้ ผมเลยบอกมามาลุกมา มาลุกมาไม่นอนไม่ได้แล้ว นอนไม่ได้แล้วนอนไม่ได้แล้ว ปูนอนก็ต้องปูให้นอนนะคิดเอาแล้วกันเนี่ยเนี่ยไป ไม่มีแล้วมานี่นี่เดี๋ยวเทให้ แป๊บนึงแป๊บนึงหิวน้ำอันนี้หิวน้ำจริงแต่เขาเดินไปสองรอบมาลุกมา แป๊บนะครับแป๊บนะครับแป๊บนะมามาไปไหนเนี่ย นี่มานี่ เนี่ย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 เขาเดินมาครับพอเทน้ำเขารู้เขาเดินมาเลยเนี่ยผมเทน้ำปั๊บเขาดูเขาเดินมาเลยนี่อย่างนี้คืออาการที่เขาจะกินน้ำ เนี่ย ว่าผมโดนด่าเยอะมากนะครับโดนด่าจนผมปิดไลฟ์เลยผมโมโหมากนะครับเพราะว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าถูกถูกด่าเพราะหมาไม่ไม่สมควร นะครับ นะผมเลยวันนี้จะไม่ได้เห็นผมไลฟ์เลยนะในแอปฟ้าผมจะไม่เห็นเลยไลฟ์ผมไลฟ์เห็นได้พี่ท็อปคนเดียวเพราะว่าเพจเขาแต่จะไม่ไม่เห็นเลยไป ไปลุกมา มาลุกมา วานดีครับเขาลงไปวิ่งแป๊บเดียวเขาเขาอึเลยเขาอึเลยครับก้อนไปเริ่มเลยเขาไม่ได้อึมาหลายวันไม่เคยเห็นเขาอึเลยเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้ครับก้อนเริ่มเลย มาลงมา กินน้ำกินน้ำก่อนนะกินน้ำพักผ่อน โรงแรมเขาเป็นโรงแรมแรมใหม่นะครับเขาไม่ให้หมาเข้านะพี่ท็อปขอนะครับขอขอมามาลงมา มาลงมาหาพ่อมา มาลงมา มาลงมานี่ครับนี่อ่ะ หาพ่อมา มาหาพ่อมา หาพ่อลงมาหาพ่อ
มาเนี่ย
ไม่เขาดิ่งหายด้วย
แหมผมก็ตีห้าครึ่ง
อ่ะ ปุ๊บกับพี่อ่ะ
โอ้โห
ก็หกโมงออกมาเจอแล้ว
มันมันเคาะประตูด้วยนะเมื่อวานเนี่ยพี่พี่ผมไปนั่งเฝ้ามันขูดประตูจะออกด้วยนะ
แต่มันไม่
จะออกครับถ้าเขาจะขูดประตูเขาจะออกครับ เป็นหมาครับ
ไม่ซักซักให้ตักแล้ว
ไม่รู้อ่ะอยู่ในเป๋าอ่ะ นี่มันอยู่ในกระเป๋านี่แหละ ไม่รู้อะไรไอ้ แปะ ไว้ท้ายรถเนี่ยมันเชียบมันเปียกแค่ท้ายรถท้ายรถเนี่ย พับพับไป เอาไว้รถนู้นแหละแปะไว้รถนู้นสิ นี่แปะสายเอง แปะ เอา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 ไปผึ่งผึ่งไว้ทางท้ายรถอ่ะ ต้องมีอีกผืนหนึ่งแปะเดี๋ยวหาซื้ออีกผืนหนึ่งมีต้องใช้สองผืน นะครับเนี่ย โอเคตามนี้นะครับผมบอกไปแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ไม่บ่นแล้วเช้านี้นะครับจะดูแต่ช่องนี้นะครับติดตามช่องนี้ช่องเดียวเลยแอปฟ้าผมไม่ไปให้ดูแล้ว โอ้ดูแลขนาดนี้นะครับดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
เฮ้ย
เช้ากินข้าวแล้ว
จะไม่ไหวแล้ว
วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดพักเที่ยงเลย
ต้องใส่ต้องใส่หลายคนแก๊งนี้
ไป
นี่อาการเขาเยอะ
กิโลนะคะ
อะไรนะ
วันนี้จุดพักเที่ยงเลยจุดนี้ไป
เลยไป ก็นั่งนั่งรถไปแล้วกลับมาตามที่กลับ
เดี๋ยวพี่ไหวอาจารย์คงจะพาลา
หนึ่งจุดเจ็ด จิ๊บจิ๊บ
กินยาเนี่ย
น่าจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวแป๊บครับพอเช้าลงมาไม่ทันแล้วแป๊บ แปะแปะ หมากินยายัง หมากินยายัง กินยา เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว
ชูรส ตอนนี้บอกจะกินชูรสเยอะ
นี่ครับดู เขาต้องใส่เสื้อครับใส่เสื้อดูอาการจับไว้นะจับไว้นะวิ่งนะ
เดี๋ยวรออีกลายนึง
วิ่งลายเหรอ
อีกอีกอีกลายหนึ่งเสื้อมาอีกสองวัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ นี่ครับเช้ามีช่างแต่งตัวส่วนตัวด้วยนะครับนะเราคิดเอาแล้วกัน นะครับสิบ
ร้อนเลยนะโอ้โหหน้าหนาวเลย
สิบกว่าวันที่แล้วนะครับยังวิ่งตุริงตุริงอยู่ลำตะคองครับ วันนี้นะครับนี่มี มีช่างแต่งตัวส่วนตัวด้วยครับเช้าต้องใส่เสื้อนะ กินข้าวออกวิ่งนะครับนี่คือ การเปลี่ยนแปลงนะครับของ เปลี่ยนนาย เปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย
ปลาปลาบอกมาฝากมาบอกให้คุณป้าวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นปลาฉลาม
สองคนครับนะคนดูแลแปดคนนะครับ ผมถึงบอกว่าอย่าทำให้เป็นหมาคุณหนูนะครับเขาจะมันจะอวยเกินไปนะครับนี่แค่ช่วยกันดูแลช่วยดูแลนะครับเพราะว่าทุกคนรักนะรักเขาเพราะว่าเขาเป็นหมาเนี่ยฮะเข้ากับทุกคนไม่กัดไม่อะไรจะทำอะไรยอมหมด
น้องสาว
เนี่ยเนี่ยมีมี ตักให้กินบ้างเนี่ยทุกพี่ครับเนี่ยใส่ปากตัวเองก่อนแล้วค่อยให้กินเนี่ยดูดิดูดิ นะครับไม่ใช่หมาคุณหนูแต่ก็นะครับ
ก็เหมือนน้ำพริกน้ำพริกปลาปลา
นี่กินได้หมดเวเวเว
ยืดยืดขาหน่อยครับพี่ ยืด
หนูเอาเสื้อผ้าของน้องไป
พี่พี่แหลมอ่ะ โอ้โหตกใจ ตกใจครับกินแล้วครับเรียบร้อยครับไอ้แป๊ะกินเรียบร้อยแล้ว ดูดูสายตาดูสายตาทำไมกินถูกตาอีกเร็ว
แสดงว่ากิจกรรมเราหมดแล้วเนาะ
ไม่มีเหรอหนูวันนี้ตอนเย็นไม่มีให้เหรอ
ตอนเย็นตอนเย็น
เขาบอกว่าไอ้ตลาด
มีไหมตลาดสายๆที่ตรงไหน
ตลาดที่ตลาดเช้าอ่ะไอ้ที่บุรีรัมย์ใหญ่
เพราะเราอยู่ละเราเราอยู่สองวันเดี๋ยวเราไป
ที่ปากแต่ว่าหนูยังไม่ได้เลือกของวัด แต่ถ้าอยากได้ตลาดเย็นเนี้ยว่าง ที่หนูส่งให้พี่เขาเลิกกิจการแล้วใช่ไหมเขาเลิกทำไปแล้วคะ
น่าจะเขาเลิก
นี่ไม่หนีไม่วิ่งนะทุกทีจะวิ่งเลยนะครับนี่ครับ
เดือนห้าหมื่น
ไม่ให้ไม่มีตลาด
ในบุรีรัมย์แต่ที่เราไปมาน่าจะ น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
สายๆถ้าพิมพ์วิ่งออกแล้วหนูอาจจะไปวนตาม ตึกแถวแบบนึง
รอคู่แพ็คคู่ให้พ่อลูก
แล้วก็มา มามารอ
นะไม่หมดแล้วนะไม่จบจบเรื่องนี้นะ
ถ้าเราออกจากศรีสะเกษแล้วอ่ะมันต้องผ่านศาลเจ้าแม่ฮันนี่เรา
สารถ้าเส้นจากนั้นผ่าน
ลำไหมลำไหมลำถวาย
แล้ว
สบายใจเลย
ขอแบบว่าไปเปิดเองเหมือน
เดี๋ยวน้อง
ที่เราไปฟังได้ไหม
ก็ไปคืนแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวน้องต้องซ้อมเพลงเอ่อใจเตียงนะหัวใจตก
แม่น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
ซ้อมไว้
น้ำตาหล่นบนที่นอน
เออเดี๋ยวจะได้ร้องถวายสักเพลงหนึ่ง
เออเออ
เดี๋ยวส่งให้น้อง
เราจะได้ดังกันถูกแม่
ไม่ไม่หมอลำมาก
เอียงไปแล้วพอรักคนอื่น
ผมใส่แล้วไม่ได้ยืดเนี่ยเขาใส่มาตลาดไม่ได้ยืด
น้องประจำแล้ว
ใช่พี่ขึ้นรถไปตลาดเลยไม่ได้ไม่ได้ยืดตัว
ไม่ได้ยืดด้วยตอนนั้นไม่ค่อยได้ยืดเลย
แม่ร้อง
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
เอียงไปแล้วพอรักคนอื่ น
เดี๋ยวให้ซองดูเฮียว
<laughs> มีมีมีเพลงหนึ่งทุ่งลุยลาย
ให้ซองดูเฮียวรถแห่
อ่าช่วยลายมันน่าจะร้องง่าย
อ่าทุ่งลุยลายด้วยทุ่งลุยลาย
ไม่ได้
ลุยลายของเจนซีไม่ใช่ของนี่
จะไปแล้วนะ
ได้แล้ว
น้องไม่ได้ไม่ได้ไปส่ง
สเปน เออแม่ก็ชูรสไอ้คนรถเขาเลยไม่เขาก็เลยนึกว่าชูรสกัน
เดี๋ยวเก็บของ
ยืดก่อนยืดก่อน
อะไรนะ
เพราะเดี๋ยวเก็บของอะไรก่อน
ไม่ที่นี่เขาเรียกการกดสเปน
นี่เขาอยู่กันนี่ครับ นี่ ขอบคุณทุกคนนะครับ มาเช้าเป็นไงครับคุณต้นเป็นไงคุณต้นเป็นไง คุณต้นขิงมาให้นะครับผมว่าสนุกสนานดีกว่าครับนะอย่ามาเอาเป็นจริงเป็นจังผมไม่ได้เกลียดไม่มีใครเกลียดเขาแล้วก็ไม่ได้ทรมานเขาอย่า อย่า นะครับผมขอไว้อย่างอย่าด่าอย่าว่าคนเลี้ยงนะครับเพราะว่าหมาคือหมาเขามาจากหมาจรนะครับเราไม่ได้ดูถูกเขานะครับเราดูแลนะครับอย่าให้ผมต้องเสียความรู้สึกนะครับเพราะว่าเนี่ยผมเสียความรู้สึกเลยช่องนั้นผมจะไม่ไลฟ์เลยจะไม่ได้เห็นเลยนะครับจะไม่ได้เห็นด้วยเปลี่ยนนายเลยช่องเปลี่ยนนายคือเปลี่ยนนายนะครับไม่ต้องมาบอกผมว่าเฮ้ยคุณให้กินนู่นกินกินนี่นู่นเนี่ยไม่เอาไม่เอานะครับผมอยากว่ารักเขายังไงให้รักเขาอย่างนั้นรักเขาในเป็นหมาจรคุณรักเขาเป็นหมาจรอย่ามองว่าเขาเป็นหมาพี่บิน
ล้างแล้วสามล้าง
นะครับ โทษครับโทษครับโทษเดียว
เดี๋ยวแม่วิ่งไงเลยวิ่งหยิบออกมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้หนอน
อย่า
อย่านะพี่
ยิงหนอนยิ่งไอ้นี่ครับ ยิงหนอนยิงหนอนยิ่งปลอดภัย
เออนะไม่ฉีดยา
ไม่ฉีดยาแน่นอน
ล้างสามสี่น้ำแล้วแต่หนอนมันอยู่ข้างใน
พี่อย่าไปสนใจนิดนึงครับมันต้องมีบ้างมีบ้างคนเรามีไม่มีมันทำดีนะเราเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาแต่เราถูกคนเลือกนิดเดียวนะโอ้โหกันนำด่ามีคนทักมาบานเลยเขาด่าบานเลยบอกด่าก็ด่าไปไม่สนใจครับเพราะว่าถ้าด่าก็ไม่ได้เห็นนะผมไม่ให้ดูเลยนะใส่เสื้อแล้วหล่อเลยครับผมนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะครับผมไม่มีอะไรผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าอย่าดูเลยครับถ้าดูแล้วเอาไปเอาเอาชีวิตหมาไปพันพัวพันกับชีวิตตัวเองอย่าดูดีกว่า นะครับผมนึงบอกว่าเหมือนกันการเมืองอย่าเป็นเรื่องส่วนตัวจะดูอะไรอย่าเอาเป็นเรื่องส่วนตัวมากมายดูกลางๆดูความน่ารักนะครับ เอฟ ซี ดูได้ดูเพราะชอบ
เดี๋ยวจะไปหาเดินตาม
ไม่ไม่สายสายวันนี้ไม่มีตลาด
กำลังงงครับงงเล่นตับไปไม้งงอยู่
แต่ตลาดเช้าเดี๋ยวเรา
เช้ากินข้าวกินยาไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ชีวิตมีแค่นี้นะครับแล้วเราวิ่งอยากวิ่งตอนไหนก็ได้วิ่งไม่ได้ไปบังคับเหนื่อยหอบขึ้นรถ นะครับผมปลุกผมสอนให้เขาขึ้นรถเองผมสอนให้เขาขึ้นรถเลย เรียกเขาขึ้นรถเขาขึ้นนะครับรถหกล้อเขาขึ้นได้หมดตอนนี้เขาเขาเชื่องเลยฟังคำสั่งผมพูดบ้างแล้วบอกว่าวิ่งคือวิ่งนะครับบอกวิ่งเขาไปเลยนะครับ
หรือว่าแม่จะออกสิบโมง
จากไปไม่ไงรอรถรออยู่ติดเครื่องรอแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นนอนได้เลย
ไปวนในนี้เฉย
เดี๋ยวเขาขึ้นนอนเลย ตอนนี้คือรถเก่งครับนะฮะนอนชอบอยู่กับคนชอบอยู่กับคนเป็นหมาชอบอยู่กับคน นะถ้าไม่มีคนก็จะเหงาเหงาเลย นี่มาแล้วตัวขิงตัวขิงตัวขิง ลักษณะเป็นรี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาให้รำเองแหละแม่แม่นี่เดี๋ยวเขาก็พอดนตรีขึ้นเขาก็รำกันเอง
ชายเปลี่ยนนายหลับนะครับ ทำงานดูแลจริงดูแลดีจริงครับอย่าไปคิดเรื่องโอ้โหเมื่อวานแค่เรื่องไม่กินน้ำนะโอ้โหโวยวายกันซะ ผมรู้ว่ารักนะครับรู้ว่ารักรู้ว่ารู้ว่าเอ็นดูนะครับ ผมอยากจะถามคนที่ด่าผมว่าถ้าเอ็นดูรักเขาทำไมไม่ไปเอาเขามาจากลำตะคองถ้าคุณเจอผมถามว่าถ้าเขาไม่ดังนะครับคุณไปเจอเขาคุณจะรับเขาไปไหม
กว่าจะมาถึงเมืองไทยกลายพันธุ์
ไม่ต้องมาบอกว่าอุ้ยเขารอคุณบินไม่ต้องพูดนะครับว่าถ้า คุณมองว่า คุณรักเขาคุณเอ็นดูเขาถ้าไม่ใช่หมาไม่คุณบินไม่เอามาคุณจะมาดูอย่างนี้คุณจะเอาเขาไปไหมทำไมเขายังอยู่ตรงนั้นเป็นปี
โอ้โหหนูเหมือนใจเหลือนิดเดียว
นะโอ้โหแต่เมื่อวานด่าผมเยอะมากแต่ไม่เป็นไรนะผมก็บ่นตามภาษาผม
แล้วมาไม่ไปไม่เหรอเลยไม่รีบอ่ะ
นะเออนะครับเนื้อซื้อครับผมขอบคุณครับไม่ใช่ต้องสนใจขอบคุณครับ
ประมาณวันที่สี่ เราจะเข้า
เก้าโมงครึ่งนะลูกแหลเก้าโมงครึ่งนะลูก
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
เรายังอยู่
ทำตามเราอยู่ทำตามเขาเลยเดี๋ยวเถอะ
น้องตาเนี่ยมันมันคืนเรียบร้อยแล้ว
อย่าเครียดนะไม่เครียดครับไม่เครียดครับ
ไปทำเลย
แต่เขาไม่ได้เห็นแล้วครับ
ไปเลยไม่รู้หนูจะเอาพริกเกลือ
ไม่เห็นนะครับผมถึงบอกว่าเขาเป็นหมาจรเขาเป็นหมาที่ถูกเก็บมาเลี้ยง นะครับอย่าไปนี่เขามากอย่าให้เขาเป็นหมาคุณหนูครับ
พริกสด
อย่าให้เขาเป็นหมาคุณหนู
ถามว่าเอานิดนึงพอพี่ก็บางทีเดียวสองเม็ดมันก็เผ็ดแล้ว นี่ยี่ยี่ยี่เม็ดพริกสองเม็ดยี่ยี่
ไม่
เขาน่ารักในความขี้เหร่ของเขานะเขามองเขามีหนวดบางคนบอกตัดผมตัดหนวดนู่นเนี่ยรักเขาที่เป็นเขาครับที่เป็นแบบนี้นะครับคุณรักเขายังไงก็อย่างนั้นอย่าไปเปลี่ยนเขา
หอยพริกสด
มันสวย
นี่ มันยังออกมาอีกพี่ยืนไปแล้วนะเนี่ยแข็งแรงมาก
อย่า
ดูแลหมาอย่างเดียวผมทำงานผมไม่อยู่ผมอยู่ก็ต้องดูแลเขาเนี่ย
สวนไหน
หมายถึงต้นไม้อะลูกอันนี้ปลาไงไม่เห็นให้กินเลย
ไม่คิดมากครับไม่คิดขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวดูก่อนนะจะลงวิ่งกับพ่อเขาไหม
เปลี่ยน
นั่งมองนั่งมอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
นั่งมอง
อันนี้ไงหนูเอานี่ไงเนี่ยนี่ไงลูกใช่
หานอนจริงๆอ่ะ
ยังไม่ได้หนูต้องไปกดน้ำ
ไอ้พูดอะไรตาล็อกแหลกล็อกแหลกดูดูแววตาดูแววตาใครจะพูดอะไรไม่รู้ล็อกแหลกล็อกแหลกไปหมด
ชื่อตังไฟแดงไหนคะ ไฟแดงไหนวะ
ไม่ใช่ไอ้ปลาปไอ้นี่อะไรป่นไม่รู้
แม่ให้ใจเธอ
ครับขับเลย
ไม่กินใจอ่ะจ๊ะ
แบตเต็มไหมพี่หนึ่งโอเคมาครับว่าชาร์จได้ไหมครับผม
ตัวตักมาก็ไม่กินไม่ใช่อะ
พี่น้อง เรียกอ่ะเอารถออกแล้ว นู่น
กำลังว่าหา
บอกว่าคันโน้นดูพี่น้องเก็บวิ่งขึ้นรถได้โดดดูดู
นี่นี่แม่ แต่ไอ้เดี๋ยวนี้นึงพี่แก่แล้วเนี่ยเอาที่นิดเดียว
เขารู้แต่พูดไม่ได้ครับน้องดูดีกว่าเยอะดูดีครับเปลี่ยน
เอาหอยไปแก่แล้ว
ครับขอบคุณครับช่องนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วผมเปลี่ยนชื่อช่องให้แล้วนะครับไม่สำรองแล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนไปน้ำท่วมเขาไม่ได้ไปก็จะเปลี่ยนเป็นช่องกับช่องเดิมนะครับนะขอบคุณนะครับเช้าเช้านี้ขอสักแสนหนึ่งใจแล้วกันแสนใจแสนใจนะ อยากได้หลายๆใจนะครับแต่อย่าไร้ใจใส่นะแค่นั้นเอง ขอบคุณครับ
นี่แหนแหนกับปลาแต่เดี๋ยวจะจัดโชว์
ผมบอก บอกเราว่าอย่าด่าคนเลี้ยงนะคนเลี้ยงเขาเลี้ยงก็ไม่เป็นไม่มีใครเลี้ยงหมานะครับมีพี่ท็อปคนเดียวที่เลี้ยงหมาเป็นนะครับเขาเลี้ยงหมาอยู่แต่พวกผมก็มันเลี้ยงหมาไม่เป็นเลยไม่เคยเลี้ยงกันเลยนะครับไม่รู้ว่าอาการรู้อย่างเดียวว่าเขาอยู่น้ำแต่เขาต้องมีไปเลียพื้นเลียอะไรนั่นคือจะหาน้ำให้กิน อ่าอันนั้นคืออาการของเขาเขาจะบอกเราจะดูตามอาการเราเลี้ยงตามอาการไม่ใช่ว่าไปวาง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 รออย่างเดียวมันไม่ได้นะครับบางครั้งบางครั้งนะครับทุกคนมีหน้าที่การงานมีโทนทำพวกผมไม่ได้มาดูแลหมาอย่างเดียวจำไว้นะครับพวกผมไม่ได้ดูแลหมาอย่างเดียวผมดูแลเจ้านาย
โอเดี๋ยวขอมุกแบบ มุก นะเดี๋ยวนะ
ผมดูแลทุกคนในทีมงานผมมีหน้าที่ขับรถไลฟ์สด
อาจารย์โอก็
นะครับตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคือดูแลหมา
พี่พีนะ
นะครับหนึ่งภาระของผมคือดูแลหมานะ
เป็นไงคะอาจารย์โอ
แต่ถามว่าเป็นภาระที่มีความสุขไหมมีความสุขมากครับ เนี่ย
เป็นไงบ้าง
ไม่เคยเลี้ยงหมาแต่เจอเขาเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไม่ดุไม่กัดเล่นกับทุกคนติดนะครับนี่คือโอเคนะ
แล้วเมื่อกี้เห็นว่าว่ายื่นเช้าไปสองคนเป็นไงนะคะ ว้ายพี่ปากเบี้ยวทั้งคู่นะ
ขอบคุณครับโอ้แสนใจแล้วแป๊บเดียวขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ยกเว้นนะคะขอยกเว้นนะคะ
อ่าขอบคุณครับ เรียบร้อยครับหลับ
หนู
เดี๋ยวอีกตัวยังไม่นอนนะอีกตัวยังไม่นอนอีกตัวยังไม่นอน
หนูยืดเส้นคะ
อีกตัวยังเดินอยู่ ดูเดี๋ยวไปปลุกอีก
มือมันอยู่ใต้โต๊ะเดียว
ง่วงเหรอ
อืมไปปลูกพ่อสิบห้าบาทไง
อ่า
ง่วงเหรอฮะ ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าล่ะ
อืม
อืม
<laughs>
ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าอะครับ
เปลี่ยนนายเนี่ยอันนี้คุยคุยกับน้องทัพทิมคุยคุยน้องทัพทิมคุยน้องทัพทิมคุยน้องทัพทิม
ตื่นมาทำอะไรแต่เช้า แล้วพอถึงเวลาเขาจะวิ่งกันก็ง่วง
น้องพันลี่ลืมตาด้วยนะคุย
ง่วงแล้ว
คุยกับน้องทัพทิมอยู่ครับ
มองมอง
ไวกันจัง
เปลี่ยนนาย เปลี่ยนนาย
เริ่มแล้วมันเริ่มอ้วนแล้วครับจับเริ่มไม่เจอค่อยเจอกระดูกแล้วเขากินกินเยอะเขากินเนี่ยพอเขา ดีขึ้นก็กินเยอะอยู่ครับ
มุกมันไอ้ถือไม่รับมุก
เปลี่ยนนาย
อาจารย์บอกว่าเช้าเนี่ยนวดไปสองคน
เปลี่ยนนาย
ใช่จริงๆ
ปากเบี้ยวไปแล้ว จะเป็นคนที่สามไหม
ครับเดี๋ยวผมขอตัวเตรียมรถเตรียมลาก่อนนะครับนะเดี๋ยวพี่จะไปละครับผม
ทำไม่สั่ง
ไปเจอ